สวัสดีฮะทุกคน วันนี้ก็หมิวมาอัดคลิปเล่นเป็น The Huntress นะคะ จริงๆอ่ะตัว The Huntress เป็นตัว Killer ที่หมิวถนัดที่สุดนะ ในบรรดา Killer ทั้งหมดที่หมิวเล่น จริงๆ Killer หมิวก็เล่นไม่แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละ ก็นะ วันนี้ก็มาเล่นเป็น The Huntress ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยด่านนี้จะเล่นยังไงอ่ะ มันกว้างด้วยนะ แล้วก็เมตรมันสูง โอ้ย เมาส์อย่างไวเลย ไปปรับเมาส์ไวมา ไปปรับเมาส์ไปเล่นเอเปกมา เมาส์ไวเอ้า ไปไหนละ ติด น่าจะเสร็จตอนก่อนแขวนเนี่ยแหละ ดูทรง ไม่เสร็จฮะ เครื่องมันได้นิดเดียวอยู่เลย That we will never get this way. All this weight left gonna shoulders too much for the both of us. ไอเคสมันมี perk อะไรวะ คานย่องไวเหรอ ล้มอยู่ตรงนี้สอง น่าจะชิวๆนะ ไอเคสเมื่อกี้เห็นหัวไอเคสแวบๆอะ เห็นปะเห็นหัวไอเคสแวบๆแต่ว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย sprint sprint เหวี่ยงเมาส์เร็วไปหน่อย That's fine เมื่อกี้ไปทางนู้นไปฮิวกันทางนู้น เมาส์ไว เมาส์ไว I'm not sure โอเค น่าจะอยู่ตรงนู้นแหละ คนนี้อาจจะปล่อยให้ เพื่อนลงหลุมก็ได้ ไม่แน่ใจ ตรงนี้ไม่มีเสาแล้วฮะ ไม่แน่ว่าหลุดหรือเปล่า อาจจะหลุด หลุด เสามันไปหมดแล้วอะดิ เดี๋ยว คนนี้มีกัดฟันด้วย เคสอะชอบเนียน Dead Hard อ๋อเมื่อกี้มัน Dead Hard เดี๋ยวนะ ไอตอนจังหวะแจ๊ะเมื่อกี้แจ๊ะแรกอะคือยังไงวะ คือไม่โดนเหรอ Oh my god อะ ไม่แน่ว่าตรงนี้อาจจะ เสามันอยู่ไกลอ่ะ ไป basement อีกแล้ว กลัวไปไม่ถึงจัง แน่นอนปล่อยตายให้เพื่อนได้ลงหลุม เจอเฟิงละ อ้าว เบรกนำโชคเหรอ คมจัด คมจัด สวยครับ เย้ เก็บสีได้ โอเค สวย ไปหา ฮัท ไม่เจอ หลุมท่อ คือ จริงๆอะ จังหวะแรกอะไม่รู้ว่าจะโดนคอมเมนต์หรือเปล่านะ จังหวะแรกที่เขาอยู่กันตรงนั้นอะที่นัวนัว เราไม่ได้จะแคมป์นะเว้ย เราไม่ได้จะแคมป์แต่ว่าเราเห็นหัวเคส ว่าเอ้ยกำลังจะกลับไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกลับไปตรงนั้น พอกลับไปปุ๊บเอ้ยเคสมันมี perk อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามี perk อะไรมันหรือมันเนียนหรือยังไงไม่รู้ คือเคสอะแปลกๆเคสอะคือมันมีจังหวะที่เราอะขว้างขวานอะไปโดนเขาด้วยแล้วก็เขาคือดังแจ๊ะแล้วแต่เขาไม่ล้มเรานึกว่าเขา dead hard แต่ว่าเขากลับมา dead hard รอบสองเรางง นั่นแหละฮะ แต่เก็บสีได้โอเคสวยๆ GG ฮะ